ทำไมผู้หญิงในศาสนาอิสลามไม่มีเสรีภาพเลยครับ จากที่ฟังมาจากหลาย ๆ ที่ แล้วทำไมถึงต้องให้ศาสดามาบอกว่าสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้ครับ บางครั้งคนเราต้องมี balance ระหว่างโลกความจริงกับศาสนาหรือเปล่าครับ
คุณต้องไปดูรายการช่องอื่นมั้งครับทั้งนั้นอ่ะเพราะคุณมาด้วยอคตินะครับคงไม่มีประโยชน์อะไรที่พูดไปนะครับแล้วผู้หญิงที่คุณถามเนี่ยคงไม่ใช่มุสลิมแหละที่บอกว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่านี่คือข่าวต่างประเทศที่ให้คุณความรู้พวกนี้ถ้าผู้หญิงมุสลิม เมียผมน้องผมไม่มีใครบังคับอะไรแล้วก็ไม่มีเขาทำไม่ทำอย่างอื่นเองลูกผมก็เป็นอย่างนั้น ผู้หญิงที่เป็นผู้ศรัทธาทุกคนเขาไม่มีใครบังคับเขาที่จะเป็นเขาเป็นเหมือนที่เขาเป็นนะครับแล้วทำไม
เขาไม่ได้รู้สึกถูกบังคับนะ
เออแล้วทำไมศาสดาต้องบอกนะเพราะคนที่เชื่อก็ทำตามศาสดาก็เหมือนกับว่ามีผู้นำเอ่อเอ่อของคุณในในในที่ทำงานคุณน่ะอยู่ๆคุณบอกกูไม่ทำตามมึงไอ้ห่าเจ้านายกู เขาก็เตะคุณออกก็เองคุณต้องการอยู่ในบริษัทนั้นได้เงินเดือนดีๆกินดีอยู่ดีคุณต้องตามตามเจ้านายคุณใช่ไหมนี่ศาสดาเนี่ยก็เป็นเจ้านายของเราที่จะทำให้เราเป็นศาสนทูตของพระเจ้าของเจ้านายเราถ้าเราอยากเป็นชาวสวรรค์เราก็ต้องทำตามแค่นั้นเองคุณไม่เชื่อคุณต้องทำตาม
เราเชื่อในผลของการทำตามด้วย
เออคุณคุณไม่เชื่อผมทำตามทำตามแต่คุณก็อย่าเป็น hypocrite แปลว่าอะไรอย่ากลับกรอกเพราะว่าไอ้ไอ้ระบบการเชื่อผู้นำเนี่ยมันก็มีในที่ทำงานคุณหรือในโรงเรียนคุณหรือในครอบครัวของคุณคุณอยู่ในอยู่ในส่วนไหนของโลกเนี้ยคุณก็ต้องมีการทำทำทำตามผู้นำของคุณคุณจะบอกว่าผู้นำคุณกดขี่ข่มเหงคุณเปล่าไม่พอคุณไม่คุณมาบอกว่าผมทำตามผู้นำผม มุสลิมทำตามผู้นำของเขาเนี่ยกดขี่ข่มเหงคุณเป็น hypocrite กลับกรอกปิ้นป้อนของคุณคุณทำได้พอคนอื่นคุณชี้หน้าด่าและข้อมูลที่คุณได้เกี่ยวกับสิทธิผู้หญิงเนี่ยมาจากไอ้พวกฝรั่งไอ้พวกตะวันตกที่ ผู้หญิงเขาแก้ผ้าแล้วก็ถ่ายหนังโป๊ฮะและหาเงินจากการทำอย่างเงี้ยให้แม่คุณให้น้องสาวคุณทำเงี้ยเสรีภาพคุณเอาเปล่าผู้ผู้หญิงของมุสลิม
balance มันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผู้ผู้หญิงของมุสลิมเนี่ยเขารักงวนสงวนตัวเขามีมารยาทอันนี้คุณก็หาเขาโดนกดขี่ข่มเหง ฉะนั้นคุณก็อยู่ของคุณของคุณนะครับแล้วกุมดีนกุมวดีดีนคุณก็ไปทางของคุณแล้วผมก็ไปทางของผมคนผู้ศรัทธาก็ไปทางของผู้ศรัทธาคุณชอบให้พ่อพี่แม่คุณน้องสาวคุณแก้ผ้าถ่ายหนังโป๊ดูหนังโป๊ทำอะไร อย่างนั้นเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับคุณผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ผู้หญิงของผมเขาไม่ชอบ
ถ้า balance คุณอยู่ตรงนั้นนะถ้างั้นคุณคิดว่ามัน balance ก็ก็ทำไป
เออ เออ ผู้หญิงของผมเขาไม่มีไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการเป็นอย่างนั้นคุณบังคับเขาได้ไงล่ะคนที่บังคับผู้หญิงที่ต้องการรักงวนสงวนตัวเนี่ยให้มานั่งแก้ผ้าแก้อะไรพวกนั้นน่ะเป็นคนที่วิปริตวิกลจริตเขาจะทำเขาไม่ได้ไปบอกเขาถูกกดขี่ข่มเหงมึงต้องแก้ผ้าให้กูดูต้องเอ่อแต่งโป๊ให้กูดูเอ้ยนะครับแล้วก็คุณอย่าเป็น hypocrite นะครับถ้าคุณคุณบอกคุณไม่พอใจที่ผมพูดว่าทำไมให้พ่อแม่แม่คุณน้องสาวคุณพี่สาวคุณแก้ผ้าอ่ะคุณแล้วคุณมามามาบังคับผมได้ไงอ่ะ
งั้น ผมก็ไม่เคยบังคับเมียผมนะไม่ได้บังคับแม่ผม
พูดอย่างนี้ไอ้พูดพูดอย่างเงี้ยคุณไปดูรายการอื่นดีกว่าไปดูช่องหนังโป๊ของคุณไปแล้วกันนะครับไม่มีใครบังคับคุณดูต่อหน้าแม่คุณก็ได้เสรีภาพมากใช่ไหมฮะดูกับเจ้านายคุณไปเรียกเจ้านายคุณดูหนังโป๊ไปนะสิทธิสิทธิสิทธิเสรีผู้หญิงฮะต่อหน้าเจ้านายไม่ต้องมีมารยาทเอาให้หมดเลยดูดิว่าคุณจะเจริญแค่ไหนว่าไม่มีเจริญนะครับ
และอีกพันล้านคน